จะเปลี่ยนได้มากได้น้อยเนี่ยนะคงต้องบอกว่าแล้วแต่แต่ละคนเนี่ยนะคะอาจจะไม่เหมือนกันคือแต่ว่าสิ่งสิ่งที่นั่นก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยคืออย่างตัวเองเนี่ยทุกครั้งเวลาที่อ่านหนังสือธรรมะเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเออเรามีความร่มเย็นเรามีเพื่อนนะคะเหมือนกับเออ คือคือใจคอจะรู้สึกว่าเบาสบาย แล้วก็ มีความเหมือนกับเราจิตใจเราค่อยๆซึมซับเหมือนหยดน้ำนะคะที่ที่หยดลงมาในใจแล้วก็ทำให้เรา ชุ่มชื่นใจนะคะมีมีความสุขแล้วก็รู้สึกเบารู้สึกแจ่มใส ค่ะ
กลับมาพูดคุยกันต่อในรายการ thai mung นะครับว่าธรรมะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไรและเปลี่ยนแปลงแล้วดีได้อย่างไรนะครับยังอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านเหมือนเดิมนะครับคุณสุเบียร์แล้วก็คุณเหมียวนะครับออพอหลังจากที่มีจุดเปลี่ยนในชีวิตกับเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเริ่มต้นชีวิตอาจจะร้อนๆคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากที่เปลี่ยนแปลงมาแล้วอย่างอย่างคุณสุเบียร์เองนี่
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนนี่กี่ปีมาแล้วครับ
เอ่อสี่ปีผ่านมาแล้วค่ะก็ตั้งแต่ใช้ตังค์วันละห้าสิบบาทนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนซึ่งทำให้พี่เห็นข้อเท็จจริงคือสัจธรรมความจริงว่าพี่เคยรุ่งโรจน์อย่างมากมายพี่เคย
สี่ปีผ่านมาแล้ว ครับ อืม
ค่ะ
ทานอาหารตามร้านอาหาร
ครับ
กับแฟนนะคะเกือบทุกมื้อแต่เป็นร้านอาหารในโรงแรม
ทุกมื้อป่ะครับ อืม ครับ
อืม
นะคะเพราะส่วนมากคือพี่ทำงานกับฝรั่งแฟนก็จะเป็นฝรั่งซะส่วนมากทีนี้เราเป็นคนใจร้อนเราคือถ้าไม่ถูกหูไม่ถูกใจเราก็ตัดเลยตัดเลย
ครับ ไม่คบค้ากับคนนี้เลย
ใช่ค่ะจบเลยจบเลยพี่จะ
อืม
ค่ะ
เป็นอย่างนี้และพี่จะไม่เสียเวลากับอะไรนาน
ค่ะ
พี่ถือว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าคือนิสัยที่มันเป็นอย่างนี้ทีนี้เนี่ยพอเริ่มมาเรียนหนังสือเออธรรมะหลายอย่างนะเราสนใจ บผนวกกับการใช้ชีวิตที่ลำบากคือเราต้องไปเรียนหกโมงถึงสามทุ่มแต่ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะก็มีเพื่อนก็ให้ไปทำงานที่บริษัททัวร์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็น เอ็ม ดี อยู่หลายบริษัทคือพี่เปลี่ยนเร็วนะถ้าไม่ถูกใจปีหนึ่งพี่เปลี่ยนไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ทำ
เปลี่ยนงานใช่ไหมครับ
หมายถึงเปลี่ยนงานบ่อย
เปลี่ยนงาน
อืม
ใช่ไหมคะค่ะอืม
อืม
คือเปลี่ยนเร็วชีวิตเปลี่ยนเร็วมากแล้วทีนี้เรามาดูว่าเออหกโมงเช้าต้องออกจากบ้านไปทำงานหกโมงเย็นไปเรียนหนังสือถึงสามทุ่มใช้ตังค์วันละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยนะมันทำให้เราเห็นความจริงเลยว่าเออเราเคยรุ่งโรจน์แล้วมาร่วงโรย
อืม
คือเห็นชัดๆเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงมันไม่คงที่ไม่ถาวร
ค่ะ
ความสุขความทุกข์มันก็เกิดเกิดดับดับมันก็ทำให้เราได้คิดเยอะเลยแล้วก็ทำให้เราเจียมตัวแล้วก็ทำให้เราวางใจแล้วก็ปรับตัวจากกินยากเป็นกินง่าย
อืม
จนในที่สุดเนี่ยปีสุดท้ายพี่จะจบอีกเดือนนึงก็จบละพี่ก็เริ่มเขียนหนังสือ จากประสบการณ์ชีวิตนิดนึงแล้วก็หลักธรรมต่างๆก็เอามาใช้กับชีวิตประจำวัน จุดประสงค์คืออยากให้คนอื่นที่เขาไม่รู้ธรรมะ
ค่ะ
แต่ได้อ่านหนังสือพี่เข้าใจธรรมะแบบง่ายๆ
อืม
คือเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันอ่านง่ายแล้วพี่ขายเนี่ยพี่ก็ไปยืนขายตากแดดยืนขายพี่ไม่วางตามร้านหนังสือ
ค่ะ
ก็คือถ้าอยากทำบุญร่วมกับพี่นะคะอยากอ่านหนังสือธรรมะรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เอาไปทำการกุศลไปถวายพระที่ป่วยที่โรงพยาบาลสงฆ์
อืม
ไปช่วยเหลือสุนัขที่จรจัดนะคะแล้วก็ร่วมสร้างห้องสมุดธรรมะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำโครงการเปิดบ้านฟังธรรม
อืม
ค่ะ
พี่ก็ตกแต่งบ้านใหม่มีเงินก้อนสุดท้ายสองแสนบาทเนี่ยก็ทำบ้านใหม่ให้สวยงามแล้วก็เปิดบ้านให้คนมาฟังธรรมะแล้วก็นิมนต์พระอาจารย์ที่สอนพี่
อืม
ค่ะ
นะคะก็ไปให้ธรรมะเราก็ช่วยกันคิดเออมีเกมอะไรที่เป็นเกี่ยวกับธรรมะนิทานธรรมะเอาเด็กเข้ามาเล่นนะ
ค่ะ
อืม
คะเล่นเกมให้รางวัลแล้วก็คนที่มาฟังธรรมะเราก็ต้องมีของให้เขานะคะของที่ระลึกคือให้คนมีกำลังใจที่จะเข้ามาถ้าอัดแต่ธรรมะอย่างเดียวมันจะเครียดไปแล้วก็จะต้องหาเทคนิค
ครับครับอย่างอย่างที่เห็นใน
ค่ะ
ค่ะ
ภาพตอนนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือเป็นการเปิดบ้านฟังธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดินจงกรมนั่งสมาธิเล่นเกมธรรมะ
มีการปฏิบัติเดินเท้าเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ค่ะเดินจงกรม
เดิน
ค่ะ
ค่ะ
จงกรม
ค่ะ
นี่เขาก็ตอบปัญหาธรรมะ
คนที่มานี่คือเป็นเพื่อนเป็นบ้านอ่าเพื่อนบ้านหรือญาติ
เพื่อนบ้าน ใช่ค่ะก็ญาติกับเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนเก่าๆที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่งจัดมาก็รู้สึกว่าครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ครั้งที่สองค่ะ ก็คนก็บอกว่าคราวหน้าพระอาจารย์มาอีกนะ
ค่ะ
คือคนก็จะบอกว่ามาอีกงั้นเราต้องจัดทุกเดือน
อืม
ค่ะ
แล้วงบประมาณนะคะ
คือสิ่งที่ต้องการตรงนี้ก็คือต้องการที่จะ
อยากให้คนได้รู้ธรรมะมากขึ้นได้พ้นจากทุกข์รู้ทางออกจากทุกข์เพราะพี่รู้แล้วว่าจะออกจากทุกข์ทางไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้พี่ก็ไม่ค่อยมีทุกข์เท่าไหร่
แล้วยังมีกลับไปใจร้อนยังมีกลับไปพูดจาอะไร
ก็เลยอยาก ค่ะ เอ่อนิดนึงค่ะนิดนึงแต่เราจะเรียกสติขึ้นมาทันที
ครับ ครับ
เมื่อใจร้อนอยู่นะคนนั้นทำไม่ถูกใจเราเลยเราบอกตัวเองเลยว่าเรากำลังจะเพ่งโทษคนอื่นนะกำลังจะนะเขาก็มีชีวิตของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใจร้อนแล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขาเราเนี่ยต้องจัดการใจเรา
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยก็มันจะมีสติขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ
อืม
ค่ะแล้วทำไมถึงต้องมาใส่ชุดขาวถือศีลแปดพี่ตั้งใจจะทำกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์คือไม่เกี่ยวกับใครนะคะพี่ทำของพี่เองพี่ก็ไปซื้อมีดโกนมาโกนหัวเองเมื่อ
ครับ
อืม
สี่เดือนนะคะพี่คิดว่าถึงเวลาแล้วที่พี่จะสละความสวยงามทั้งอย่างทุกอย่างพี่อยากเป็นตัวของพี่แท้จริงให้ทุกคนที่เคยชมว่าสวยเนี่ยคุณมาดูฉันตอนนี้คุณ
อืม
ค่ะ
จะยังว่าฉันสวยอีกไหม
อืม
นี่คือตัวจริงของพี่
ค่ะ
ก็ไปให้พี่สาวซื้อมีดโกนแล้วพี่สาวโกนหัวแล้วก็ไปโรงเรียนทั้งอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ครับ
คือทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะพี่ผิดหวังอะไรหรือเปล่าหรือพี่ป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าพี่ก็บอกไม่ใช่อ่ะพี่อยากมีสภาวะธรรมที่แท้
ครับ
ค่ะ
ๆค่ะ
ก็แสดงว่าคุณชูเบียก็คือเข้ามาปฏิบัติอย่างเต็มตัว
ค่ะ เต็มตัวเพราะพี่ตอนนี้อยากพัฒนา ให้การปฏิบัติของพี่ก้าวหน้าเพราะพี่หวังนิพพาน
ครับ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องสูงนะคะ
ครับ
เราหวังได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เผื่อเผื่อแผ่ไปยังคนรอบข้างด้วย
คนอื่นคนอื่นก็ให้รู้ทางพ้นจากทุกข์
นะ อืม
เราก็มีธรรมะเล็กๆน้อยๆบอกเขาเล็กๆน้อยๆบางคนถ้าเขาคลิกเขาอาจจะไปเปลี่ยนชีวิตเขาก็ได้ใคร
อ่า
ค่ะ
จะรู้นะบางคนอาจจะใช้เวลาภูมิธรรมแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับท่าน มาที่พี่เหมียวบ้างนะครับพอหลังจากตรงนั้นปั๊บชีวิตในชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเปลี่ยนนะเพราะว่าทุกวันดีขึ้นคำว่าเปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนฉุบฉับนะคะ
อืม ครับ
จากโกรธวันละสิบครั้งเหลือโกรธวันละเก้า
อันนั้นคือเปลี่ยนละ
เอ้าไม่เปลี่ยนนะ
อ่าเอามันลดลงหนึ่งครั้งลดลงหนึ่งครั้งคือโอเคละ
นิดนึงนิดนึง
เคยโกรธสามชั่วโมงก็เหลือสองชั่วโมงห้าสิบนาที
อ่า
ค่ะค่อยๆดีขึ้น
อืม
ใจเย็นๆ
อ่า
เพราะว่า
อืม
แสดงว่าไม่ได้หวังผลแบบเยอะๆใช่ไหมครับค่อยๆทำ
เรา ไม่แต่พี่เหมียวรู้ว่าพี่เหมียวไม่อยากเกิดแล้วแต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ต้องไม่ดึงให้ตึง
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเรายังมีงานที่เลือกทำงานเพราะต้องทำงาน
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะต้องดูแลคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ค่อยๆดีขึ้นจะถึงจนถึงประมาณสักสามปีสี่ปีผ่านไปดื่มไวน์เมาเป็นหมาก็ไม่เมาเป็นหมาถือว่าเจ๋งแล้วนะคะมีคนบอกโอ๊ยปฏิบัติธรรมแล้วมันยังดื่มไวน์อยู่บอกไม่เมาเป็นหมาก็ดีแล้ว
<laughs> สติยังอยู่
ค่ะ
คือไม่เมาไงคะไม่เมาแบบหัวทิ่มเมื่อก่อนคือ
อ่าฮะ อืม
อืมคือจะรู้ตัวว่า
เมาหัวทิ่ม
อืม
แต่
อะไรคือ
มันจะค่อยๆใจเย็นๆ
พอค่อยๆพอใช่ไหมคะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ไม่ดื่มเลยถูกไหมคะมันจะมันจะรู้เองเพราะว่าเคยอย่างนี้ค่ะเคยหยุดดื่มเพราะตั้งใจจะรักษาศีลให้ได้
อืม ครับ
ทำไม่ได้
เพราะใจไม่พร้อม
ค่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็เหม็นไวน์ เลยรู้แล้วว่าดื่มไม่ได้แล้ว
อืม
คือเวลาเราทำความสะอาดใจเราไปสักพักหนึ่งอะค่ะมันจะทำ
อืม
ค่ะ
ไม่ได้เองอะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าเราต้องตั้ง เพื่อนิพ